สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีแฟนเพจเวียดนามวันละนิดทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินอยากสอนพิเศษฟรีนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่านะคะถูกกักตัวที่บ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปไหน โรงเรียนก็ปิดนะคะ ว่างนะคะ ก็เลยจะมาสอนพื้นฐานภาษาเวียดนามฟรีๆให้กับแฟนเพจนะคะ พอเป็นพื้นฐานบ้างนะคะนะคะเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวอักษรภาษาเวียดนามนะคะ อันนี้จะเป็นพยัญชนะต้นนะ จริงๆมันมีตัวอื่นอีกด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะสอนเป็นหมวดเป็นหมวดไปนะคะ เพื่อไม่ให้สับสน แล้วก็แอดมินนะคะซินนะคะ ขอแทนตัวเองว่าซินก็จะแนะนำเทคนิคการจำง่ายๆด้วยสำหรับคนไทยนะคะ ที่จะเริ่มต้นเรียนภาษาเวียดนามนะคะ อย่างที่เคยบอกนะคะ ที่เท่าที่รู้กันภาษาเวียดนามเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายนะคะ ตัวอักษรจะคล้ายภาษาอังกฤษนะคะ จะมีตัวที่มันไม่คล้ายภาษาอังกฤษบางตัวนะคะ แต่สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับภาษาเวียดนามคือการออกเสียงนะคะ เพราะว่ามันมีหลายเสียงที่ในภาษาไทยไม่มีนะคะ เราจะต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็มีเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ในการออกเสียงภาษาเวียดนามโอเค ตัวอักษรภาษาเวียดนามนะคะ ตอนนี้เป็นพยัญชนะต้น เราจะมาเรียนพยัญชนะต้นกันก่อนนะคะ พยัญชนะต้นจะมีประมาณนี้นะคะ ในอักษรภาษาเวียดนามนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกเป็นตัวเบนะคะเบเบเสียงของมันก็คือตัวบอใบไม้นะคะ เสียงของมันคือตัวบอใบไม้ ต่อไปเกเกนะคะเกเสียงของมันคือกอไก่นะคะ อันนี้เป็นสำเนียงฮานอยนะคะ เราจะเน้นที่สำเนียงมาตรฐานก็คือสำเนียงฮานอยก่อนนะคะ เจอตรงนี้เป็นเจอนะคะ จะเป็นพวกจอจานนะคะ ทีนี้มาสังเกตพยัญชนะต้นสองตรงนี้คล้ายกันมาก ต่างกันแค่ขีดตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นตัว D ธรรมดาปกตินะคะ ตอนนี้ลืมภาษาอังกฤษไปก่อน ตัว D ธรรมดาปกตินะคะ คนเวียดนามสำเนียงฮานอยจะออกเป็นเซเซนะคะ พวกตระกูลซอโซ่หรือสอเสือนะคะ ตรงนี้ ต่อไปถ้าเป็นตัว D มีหางก็เป็นเดนะคะ ดอเด็ก เสียงของมันนะคะ ที่ออกเทียบกับภาษาไทยก็คือดอเด็ก ต่อไปตัวนี้นะคะ ดอกจันไว้เลย ไม่มีในระบบภาษาไทยนะคะ เสียงตัวนี้มันจะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรอะเสียงพิเศษนะคะ ตรงนี้จะออกเป็นเกเก มันจะออกเป็นตระกูลกอไก่ แต่ไม่เชิงกอไก่ทั้งหมด ไม่เชิงกอไก่เป๊ะๆนะคะ ไม่ได้ออกเสียงกอไก่ชัดขนาดนั้น จะเป็นเสียงติดลำคอ เทคนิคที่ซินเคยสอนนะคะ เคยสอนคนที่เรียนพิเศษกับซินด้วยนะคะ จะให้ผู้เรียนจับตรงคอ ถ้าเป็นเสียงกอไก่ปกติของเราจะเป็นกอไก่ ลูกกระเดือกที่เราจับนะคะ มันจะไม่สั่น แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันจะออกเป็นเกเกเก ตรงคอเราตรงลูกกระเดือกเราจะสั่นนิดนึงนะคะ เป็นเสียงกักอยู่ที่ตรงลำคอ มันจะเป็นเกเกนะคะเกถ้าฟังเสียงซินจริงๆ มันจะไม่ได้ออกเสียงกอไก่ชัดขนาดนั้นนะคะ มันจะเป็นเกเก นะคะเก เกประมาณนี้นะคะ เช่นคำว่า เดี๋ยวนะคะ ขอยกตัวอย่าง เช่นคำว่า เช่นคำนี้ แปลว่าเรียกนะคะ gọi gọi นะคะ เราจะไม่เรียกว่าก่อย เราจะออกเสียงว่า gọi gọi นะคะ gọi คำนี้แปลว่าเรียก หรือ คำนี้นะคะ gái gái นะคะ gái gái นะคะ ประมาณนี้ นะคะ ก็จะเป็นเสียงนี้นะคะที่จะไม่มีในภาษาไทย ตัวนี้ก็เหมือนกันเกเหมือนกันเก เกนะคะสองเสียงนี้เหมือนกัน เดี๋ยวซินจะมาอธิบายเพิ่มนะคะว่าเอาแล้วมันใช้ต่างกันตรงไหนนะคะ ระหว่างตัว G กับ GH นะคะเกแล้วก็ตรงนี้ก็ออกเสียงเกเหมือนกัน นะคะ พวกซินเขียนไว้เป็นตระกูลกอไก่แล้วกัน ต่อไป GI นะคะ ตัวนี้ GI ถ้าอยู่ติด ถ้าตัว G ผสมกับตัว I เมื่อไหร่ ถ้าตัวนี้เป็นสระ E ในภาษาเวียดนามนะคะ ถ้าตัว G นะคะ ตัว G ผสมกับสระ E ในภาษาเวียดนามเมื่อไหร่ มันจะออกเป็นพวกตระกูลซอโซ่ หรือสอเสือ อย่าสับสนนะคะ ถ้าตัวเดียวจะออกเป็น G ถ้าตัวนี้จะออกเป็น Z Z นะคะ ตัวซอโซ่สอเสือ ตรงนี้เหมือนภาษาอังกฤษเลย h ฮอนกฮูก หรือหอหีบ นะคะ ตัวนี้เป็นกอไก่ นะคะเกเกเกนะคะเกเก ต่อไป KH นะคะเข เขจะเป็นพวกขอไข่หรือไม่ก็คอควายเสียงจะออกแนวนี้นะคะ นี่จะเหมือนภาษาอังกฤษ ต่อไปตัว L L L นะคะ L M M เสียงของมันนะคะ M ตัว N N N นะคะ NH ตัวนี้นะคะ เสียงตัวนี้ถ้าใครที่เป็น คนอีสานนะคะ จะถนัดการออกเสียงนี้ได้นะคะ เป็นเสียงขึ้นจมูกนะคะ เสียงขึ้นนาสิกเยอะ เยอะ ถ้าเทียบเสียงก็จะเหมือนตระกูล พวกยอหญิง เราจะไม่ออกเสียงยอยักษ์ชัดขนาดนั้น ถ้าเป็นยอยักษ์เสียงจะออกทางปาก ถ้าเยอะเสียงจะออกทางจมูกนะคะเยอะเยอะ นะคะเยอะ ต่อไป ng เข้ากับงองูเงอ เงอ เงอนะคะ ngh เงอเหมือนกัน นะคะ เงอ เงอนะคะต่อไป qu กัว กัว กอไก่กับวอแหวนกัว ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติม นะคะ แต่ Q กับตัว U นะคะ จะอยู่ติดกันเสมอ จะไม่แยกจากกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวพิเศษนะคะ ต่อไป f f ph นะคะ จะเป็น for fun f f ต่อไป z z นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลซอโซ่สอเสือ อันนี้ก็เหมือนกัน z z นะคะ ซอโซ่สอเสือ จะไม่ลงลึกซินจะไม่ลงลึกว่าตัวไหนออกเสียงหนักออกเสียงเบากันนะคะ ตอนนี้จุดประสงค์ที่ซินสอนพวกนี้คือ อยากให้เน้นการพูดให้คล้ายภาษาเวียดนามที่สุดนะคะ เราจะไม่ได้ซีเรียสว่าตรงนี้ออกเสียงหนักกว่านะ ตรงนี้ออกเสียงเบากว่านะ คือจุดประสงค์ของซินคืออยากให้ทุกคน สนทนากับคนเวียดนามรู้เรื่องนะคะ เป็นอันสมบูรณ์ เป็นอันประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไป ตัวนี้ นะคะ ต่อเต่า เตอ เตอ ตัวนี้เป็นทอทหารหรือถอถุงก็ได้ ทอถุงทอทงพวกอะไรประมาณนี้นะคะ เถอะ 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 นะคะ ตรงนี้เป็นจอจาน เจอ เจอ นะคะ เช่นคำว่าจีน จุงกวกนะคะ จุงกวก ใช้คำนี้เลยนะคะ ต่อไปตัว V นะคะ มีเสียงออกตามซอกฟันด้วย v v วอแหวน นะคะ แล้วก็ ตระกูลซอโซ่ซอโซ่สอเสือตัวสุดท้ายก็คือตัว x นะคะ z z จะเห็นได้ว่านะคะ พยัญชนะต้นทั้งหมดมีเสียงซ้ำกันเยอะมากนะคะ เทคนิคการจำตัวอักษรให้ จำได้เร็วที่สุดคือเราต้องแยกนะคะ ว่าตัวไหนออกเสียงคล้ายกันนะคะเรามาแยกก่อน ตัวที่ออกเสียงซ้ำกัน พวกตระกูลกอไก่มีอะไรบ้าง ก็มี เกใช่ไหมเกแล้วก็ตัว G G G ใช่ไหมคะ GH G G แล้วก็ตัวอะไรอีกคะ ตัว K เค ไม่ใช่เกเกนะคะมีอีกไหมแล้วก็ตัว QU นะคะ กัว กัว พวกนี้จะออกเสียงพวกแนวกอไก่หมด นะคะแล้วพวกตระกูลซอโซ่สอเสือมีอะไรบ้างนะคะก็จะมี ตัว D ไม่มีหางนะคะ Z นะคะ Z แล้วก็ G G แล้วก็ I นะคะ แล้วก็ตัวอะไรคะ ที่ออกพวกตระกูลซอโซ่สอเสือก็จะมี ตัว R ตัว S ตัว X นะคะ พวกนี้จะเป็นพวกตระกูลซอโซ่สอเสือ นะคะพอเราแยกอย่างนี้เราก็จะจำได้ว่านะคะตัวอักษรภาษาเวียดนามพยัญชนะต้นนะคะเราพูดถึงพยัญชนะต้นอยู่พยัญชนะต้นที่ออกเสียงพวกตระกูลกอไก่มีอะไรบ้างพวกตระกูลซอโซ่หรือสอเสือมีอะไรบ้างนะคะนอกนั้นมันก็จะเป็น ตัวที่ไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่ นะคะ ทีนี้พยัญชนะต้นที่อย่างที่บอก ทำไมสองเสียงนี้มันซ้ำกันนะคะและ สองเสียงนี้ก็ซ้ำกันแล้วก็ตัว C K และก็ Q U นะคะ เสียงมันซ้ำกันจะมีวิธีการใช้ยังไงนะคะมันจะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ในที่นี้ ซินขอนิยามคำว่าตัวธรรมดาตัวพิเศษแล้วกันเนาะจะได้จำได้ง่ายๆดูนะคะ ตัวธรรมดา เอาตัวตระกูลกอไก่ก่อน C K แล้วก็3ตัวนี้นะคะ ใช้ต่างกันยังไง นะคะ แล้วก็ตัว G G H ใช้ต่างกันยังไง N G N G H ใช้ต่างกันยังไงนะคะ ดู นิยามคำว่าตัวธรรมดากับตัวพิเศษ ตรงนี้คือตัวธรรมดา ตรงนี้คือตัวพิเศษ นะคะอันนี้เทคนิคส่วนตัวของซินนะคะ ส่วนตัวนี้อย่างที่บอก Q กับ U อยู่ด้วยกันเสมอนะคะสองตัวนี้จะไม่แยกจากกันฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น วิธีการใช้ก็คือกอไก่วแหวนอยู่แล้วนะคะทีนี้ตัวธรรมดาคืออะไรตัวธรรมดาก็คือสามารถบวกกับสระอะไรก็ได้นะคะได้หมดเลยนะคะก็คือพูดง่ายๆพวกนี้จะอยู่ข้างหน้าสระทุกตัวยกเว้น ยกเว้น3สระตัวนี้นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะตัวนี้3ตัวนี้นะคะ จะอยู่หน้าสระ อะไรก็ได้ยกเว้น3สระนี้ นะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ ตัวเข ตัวเกตัวเงตัวเงนะคะ ถ้ามันมีตัว h นะคะให้คิดซะว่ามันเป็นตัวพิเศษสามารถนำหน้าได้ แค่3สระตัวนี้เท่านั้นฉะนั้นตัวพิเศษ3ตัวนี้นะคะ3เสียงนี้จะนำหน้าแค่3สระตัวนี้เท่านั้นสระ e สระ a สระ a นะคะส่วน3ตัวนี้นำหน้าสระอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่3ตัวนี้ นะคะโอเคไหมนะคะเอาใหม่ ไอ้3ตัวข้างหน้านี้นะคะคือตัวธรรมดา3ตัวข้างหลังนี้คือตัวพิเศษ นะคะ พวกนี้ออกเสียงกอไก่หมดเลยนะคะพวกนี้ออกเสียงกอไก่เช่นกันนะคะ และพวกนี้ออกเสียงงองูแต่ไอตัวพิเศษ3ตัวนี้นะคะแถวนี้จะบวกได้แค่3สระนี้นะคะ ใช้กับ3สระนี้เท่านั้นนะคะส่วน3สระนี้นะคะ ใช้กับสระกันอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่3สระนี้ส่วน Q กับ U นะคะมันอยู่คู่กันเสมอนะคะ ฉะนั้นไอ้เสียงที่มันซ้ำกันมันมีวิธีการใช้ของมันอยู่แล้วนะคะอันนี้คือพื้นฐาน อย่างที่บอกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจำพยัญชนะต้น ภาษาเวียดนามได้หมดนะคะแล้วเรามาแยกหมวดว่าตัวไหนที่มันออกเสียงคล้ายกันบ้างตัวไหนที่มันออกพวกตระกูลซอโซ่ซอเสือบ้างนะคะมันจะเป็นวิธีการทำให้จำตัวอักษรต้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะก็จะประมาณนี้ เราจบที่ อักษรต้นก่อนนะคะมีอะไรสงสัยหรือแนะนำเพิ่มเติมหรือ สามารถทักท้วงได้ว่าซินสอนผิดตรงนี้นะตรงนั้นนะนะคะก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะเพราะว่า ตอนนี้นะคะอย่างที่รู้ๆกันว่าแอดมินซินนะคะเป็นลูกครึ่ง นะคะ ชาวเวียดนามพ่อแม่ตระกูลของซินเป็นคนเวียดนามหมดแต่ว่าซินไม่ ได้ถามพ่อแม่ซินนะคะว่ามาจากประเทศส่วนไหนของเวียดนามนะคะก็พอรู้มีความรู้พื้นฐานมาบ้างแล้วก็ได้เรียนเพิ่มเติมจากมหาลัยขอนแก่นบ้างนะคะก็ความรู้ที่มหาลัยขอนแก่นนั่นแหละนะคะมาแชร์ต่อนะคะมาสอนเพื่อนๆแฟนเพจนะคะต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะมีคนทักท้วงว่า ภาษายังไม่ถูกนะอะไรอย่างนี้ต้อง ขออนุญาตอภัยด้วยแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขนะคะตรงนี้เราจบที่ภาษาพยัญชนะต้นก่อนนะคะคลิปหน้านะคะ จะเข้าไปถึงเรื่องพยัญชนะท้าย พยัญชนะกลาง สระและวรรณยุกต์นะคะ ตรงนี้เอาทีละนิดนะคะ อย่างคอนเซปต์เพจเลยเวียดนามวันละนิดนะคะ วันนี้เราสอนแค่พยัญชนะต้นก่อนนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะเบอร์นะคะ เทียบเสียงก็คือบอใบไม้ เกนะคะกอไก่ เจนะคะ ch จะเป็นจอจาน z ตัวนี้ดูอักษรดีนะคะ ไม่มีหาง ถ้าเป็น d ธรรมดาอย่าสับสนกับภาษาอังกฤษนะคะ มีหางค่อยเป็นดอเด็กนะคะ ตัว gi g ไม่ใช่ตัว g นะคะ g g เสียงติดลำคอ การออกเสียงสองเสียงนี้เราจะต้องจับลำคอก่อน ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกกระเดือกเราสั่นแสดงว่าเราออกเสียงถูกนะ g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  นะคะ ถ้าเราออกเสียงกอไก่ ลูกกระเดือกจะไม่สั่นนะคะ ต่อไป gi z ถ้าตัว g อยู่เฉยอยู่ตัวเดียวโดดๆจะเป็นเสียงนี้ แต่ถ้าเกิดมันมาอยู่กับตัว i หรือสระ e ภาษาเวียดนามนั่นเอง เราก็จะกลายเป็น z เช่น z z z แปลว่าอะไรนะคะ ประมาณนี้ h g h g g นะคะ l m n เสียงขึ้นจมูกนะเสียงนะคะ เย เย เง เง ก f z z t t j v z ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าแฟนเพจคนไหนนะคะ สนใจเรียนภาษาเวียดนามฟรีก็สามารถติดตามได้ทางช่องเวียดนามวันละนิดนะคะ ของซินนะคะ ซินจะค่อยๆทยอยอัปโหลดความรู้พื้นฐานภาษาเวียดนามวันละนิดนะคะ เฉพาะช่วงนี้นะคะ ซินจะว่างเป็นพิเศษซินก็เลยอยากทำประโยชน์นิดนึงนะคะ อยากแชร์ความรู้ที่เคยเรียนมานะคะ ภาษาเวียดนามมาให้เพื่อนๆทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย